วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องโครงสร้างร่างกายของกระต่ายค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงมาจากคู่มือสัตวแพทย์เฉพาะทางเลยนะคะ คืออยากให้เห็นภาพว่าอะไรที่ทำให้กระต่ายเขาพิเศษ แล้วความเข้าใจนี้จะช่วยเราดูแลเขาได้ดียังไงบ้าง
ครับ คือต้องบอกว่าโครงสร้างของกระต่ายนี่เขามีการปรับตัวที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ มันสะท้อนวิถีชีวิตเขาเลย ทั้งการเป็นสัตว์ที่เป็นเหยื่อ แล้วก็สัตว์กินพืชด้วย
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากส่วนที่เห็นง่ายๆก่อนดีไหมคะ อย่างดวงตาค่ะ เหมือนเคยได้ยินว่ากระต่ายเขาไม่ค่อยกระพริบตาจริงไหมคะ แบบว่าน้อยมากๆ ชั่วโมงหนึ่งไม่กี่ครั้งเอง
ใช่เลยครับ เฉลี่ยแค่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อชั่วโมงเองครับ บางทีอาจจะนานแบบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีเลยนะครับ กว่าจะกระพริบตาสักทีหนึ่ง
โห นานมากเลยนะคะ
ครับ นั่นเลยทำให้โครงสร้างอื่น ๆ ในตามันสำคัญขึ้นมา อย่างต่อมน้ำตาและ lacrimal gland เขาก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีเอ่อต่อมฮาร์เดเรียนที่อยู่หลังหนังตาที่ สาม นะครับ
ค่ะ ต่อมฮาโดเรียน
ครับ ต่อมนี้เขาจะสร้างสารคัดหลั่งสีขาวขุ่นๆ คล้ายๆน้ำนมออกมาหล่อลื่นตาตลอดเวลาเลยครับ คือมันสำคัญมากเพราะเขาไม่ค่อยกระพริบตาไงครับ สารนี้ก็จะช่วยให้ตาชุ่มชื้นตลอด ไม่ใช่หนองนะครับ ต้องย้ำนิดนึง
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นตัวช่วยหล่อลื่นตาแทนการกระพริบตาบ่อยๆ นั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกส่วนคือ ร่างแหหลอดเลือดดำหลังลูกตา หรือตัว bulbar venous plexus อันนี้เป็นเครือข่ายเส้นเลือดใหญ่เลยครับ ซึ่งมันอาจจะโป่งพองขึ้นมาได้ง่ายๆ เวลาเขาตกใจมากๆ หรือเครียดหรือมีปัญหาเรื่องหัวใจ หรือเนื้องอกในช่องอกอะไรแบบนี้ครับ มันเลยทำให้ดูเหมือนตาถลนออกมาได้
โห การตอบสนองต่อความเครียดนี่เห็นชัดถึงตาเลยนะคะ อืม
พอพูดถึงเรื่องความไวต่อสิ่งกระตุ้น ระบบหายใจของกระต่ายก็พิเศษเหมือนกันใช่ไหมคะ ได้ยินว่าเป็น obligate nasal breather หายใจทางจมูกเป็นหลักเลย ใช่ครับ ใช่เลย เพราะว่าตำแหน่งของฝาปิดกล่องเสียงหรือ epiglottis ในลำคอเขาเนี่ย มันจะอยู่สูงกว่าเพดานอ่อนครับ คือมันเหมือนกับกั้นช่องปากออกจากทางเดินหายใจโดยธรรมชาติเลยทำให้กระต่ายหายใจทางปากได้ลำบากมากๆครับ
อ๋อ ตำแหน่งของฝาปิดกล่องเสียงนี่เองที่เป็นตัวกั้นทำให้เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเวลาเขาเป็นหวัด มีน้ำมูกนิดหน่อย หรือมีปัญหาในช่องจมูกเนี่ย มันถึงส่งผลกับการหายใจเขาได้รุนแรงกว่าสัตว์อื่นเนาะคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะทางหลักมันโดนบล็อกไปนิดเดียวก็แย่แล้วครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่น่าสนใจในระบบนี้คือ ต่อมไทมัสครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ต่อมไทมัส
ในกระต่ายเนี่ย ต่อมนี้จะยังคงมีขนาดใหญ่แล้วก็ทำงานอยู่ แม้ว่าจะโตเต็มวัยแล้วก็ตาม ซึ่งต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ที่พอโตแล้ว ต่อมนี้มันจะค่อยๆฝ่อเล็กลงไปครับ
อ๋อ ยังทำงานอยู่แม้จะโตแล้ว อืม แล้วเรื่องความแข็งแรงล่ะคะ เห็นตัวเล็กๆ อย่างนี้ กระดูกกล้ามเนื้อเขาเป็นยังไงคะ ดูเหมือนจะบอบบางจัง
อย่าให้รูปร่างเขาหลอกได้ครับ ฮ่าฮ่ากล้ามเนื้อขาหลังกับกล้ามเนื้อตรงสันหลังเขานี่แข็งแรงมากๆนะครับ คิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณเอ่อเก้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับทำให้เขากระโดดได้สูง วิ่งได้เร็วมากๆ เพื่อหนีศัตรู แต่ว่าความแข็งแรงนี้มันก็มาพร้อมกับจุดเปราะบางเหมือนกันครับ คือกระดูกสันหลัง โดยเฉพาะช่วงเอวประมาณ แอล หก ถึง แอล เจ็ด เนี่ย กลับหักได้ง่ายมากๆเลย
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ แค่เราอุ้มผิดท่า หรือเขาตกใจแล้วดิ้นแรงๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้หักได้แล้วครับ แม้ว่ากระดูกเขาจะปกติดีก็ตาม ดังนั้นเรื่องการอุ้มให้ถูกวิธีนี่สำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะค่ะ ต้องระวังจริง ๆ แข็งแรงแต่ก็มีจุดที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ อืม แล้วที่เท้าล่ะคะ มีอะไรต่างจากสัตว์อื่นไหมคะ
มีครับ ที่ฝ่าเท้ากระต่ายเนี่ยเขาจะไม่มีปุ่มเนื้อนุ่มๆ เหมือนหมาแมวที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่จะถูกปกคลุมด้วยขนหนาๆแทน
อ๋อ เป็นขนแทน
ใช่ครับ ซึ่งการปรับตัวแบบนี้มันก็เหมาะกับธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับ แต่พอมาอยู่ในการเลี้ยงเนี่ย มันอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงได้เหมือนกัน คือทำให้เกิดแผลกดทับ หรือที่เรียกว่า pododermatitis หรือฝ่าเท้าอักเสบได้ง่าย ถ้าพื้นกรงมันแข็งไปหยาบไป หรือว่าไม่สะอาดพอครับ การเลือกวัสดุปูรองนอนนี่เลยสำคัญมากๆ
เข้าใจเลยค่ะ รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้มีผลเยอะจริง ๆ นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเอ๊ะหรือสงสัย คือระบบย่อยอาหารกับการกินมูลตัวเอง อันนี้มันยังไงกันแน่คะ
อ๋อครับ เรื่องนี้คนมักจะเข้าใจผิดกัน คือต้องอธิบายสั้นๆ ว่า กระต่ายเขาไม่ได้กินมูลแข็งๆ ก้อนกลมๆ ปกติที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ อันนั้นคือของเสียจริงๆ
ค่ะ
แต่เขาจะกินมูลอีกชนิดหนึ่งครับ เรียกว่าซีโคโทรฟ หรือบางทีก็เรียกมูลพวงองุ่น ลักษณะมันจะนุ่มกว่า สีเข้มกว่า แล้วก็มักจะติดกันเป็นพวงเล็กๆ ครับ
อ๋อ เป็นคนละอย่างกัน
ใช่ครับ มูลชนิดนี้จะถูกผลิตขึ้นในอวัยวะพิเศษที่เรียกว่าซีคัมหรือไส้ติ่งขนาดใหญ่มากๆของกระต่าย ซึ่งอยู่ตรงเออรอยต่อระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่นะครับ ซีคัมเขาใหญ่มาก กินพื้นที่ในท้องเยอะเลย
แล้วทำไมเขาต้องกินมูลชนิดนี้เข้าไปใหม่ล่ะคะ
เพราะว่าซีโคโทรปเนี่ยมันอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญครับ ทั้งโปรตีน วิตามิน โดยเฉพาะวิตามิน B แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มาก ๆ ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นในซีคัมนั่นแหละครับ การกินซีโคโทรปเข้าไปใหม่ ก็เหมือนการเก็บเกี่ยวสารอาหารเหล่านี้ให้ได้เต็มที่ที่สุด เป็นกระบวนการที่จำเป็นต่อสุขภาพเขามาก ๆ เลยครับ
เป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนจากอาหารที่กินเข้าไป สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วระบบสุดท้ายค่ะ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ มีอะไรที่คนเลี้ยงควรรู้เป็นพิเศษไหมคะ
ปัสสาวะกระต่ายก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือ ปัสสาวะเขามีความเป็นด่างสูงครับ พี เอช เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสอง
ด่างสูงเลย
ครับ อย่างที่สองคือไม่ต้องตกใจถ้าเห็นปัสสาวะเขามีสีขุ่นๆขาวๆ เหมือนผสมนมจางๆ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าร่างกายกระต่ายเนี่ยเขาขับแคลเซียมส่วนเกินออกมาทางปัสสาวะเยอะมากครับ ในรูปของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนต มันเลยทำให้ปัสสาวะขุ่นได้เป็นปกติ
อ๋อ เป็นกลไกการขับแคลเซียมส่วนเกินนี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องสีปัสสาวะครับ มันอาจจะเปลี่ยนไปได้หลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่สีเหลืองฟางข้าวปกติ ไปจนถึงสีส้ม สีน้ำตาล หรือแม้กระทั่งสีแดง ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเกิดจากเม็ดสีในอาหารที่เขากินเข้าไปนะครับ พวกพืชผักที่มีสีจัดๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลือดเสมอไปครับ ต้องสังเกตอาการอื่น ๆ ร่วมด้วยครับ
โห วันนี้เราได้เห็นภาพรวมการปรับตัวทางกายภาพที่แบบ โอ้โห มหัศจรรย์มากๆของกระต่ายหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ตาที่ไม่ค่อยกระพริบ การหายใจทางจมูกเป็นหลัก กระดูกกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแต่ก็มีจุดเปราะบาง ระบบย่อยอาหารแบบพิเศษที่ต้องกินซีโครโทป ไปจนถึงปัสสาวะที่มีลักษณะเฉพาะตัวจริง ๆ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยเนาะคะ ทั้งการดำรงชีวิตแล้วก็การดูแลเขา
ใช่เลยครับ ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด และประเด็นที่เราอยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิด หรือไปสังเกตกันต่อก็คือว่า จากลักษณะทางกายภาพต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยครับ ลองมองดูสิครับว่ามันส่งผลต่อพฤติกรรมต่างๆ ของกระต่ายเลี้ยงที่เราเห็นในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง แล้วเราจะเอาความเข้าใจในเรื่องกายวิภาคเหล่านี้ ไปปรับปรุงการจัดการ การดูแล หรือสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมกับความต้องการตามธรรมชาติของเขา ได้ดียิ่งขึ้นยังไงบ้าง เพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความสุขที่สุดเท่าที่เราจะทำให้ได้นะครับ เช่น การเลือกวัสดุปูรองนอน เพื่อป้องกันปัญหาฝ่าเท้า หรือการจัดการความเครียด เพื่อลดปัญหาตาโปน หรือปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ตามมาครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ การเข้าใจพื้นฐานร่างกายเขาจริง ๆ ทำให้เราดูแลเขาได้ตรงจุดมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ